สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวซาโด้ครับ มื้อนี้สิพาน้องมันไปใส่หนูครับ หากินกับข้าวในปงในป่าจั่งซี้แหละครับ ใส่กับหนู มีอยู่สี่หลังครับ มื้อนี้ฝนตก รอฝนซาก่อนครับ จั่งสิได้ย่างเข้าป่า ว่าสิพาน้องมันไป เพื่อได้หนูมา เพื่อได้กินแลงครับ เดี๋ยวรอฝนเซาตกก่อนครับ เดี๋ยวสิได้พาน้องมันไปครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงสายๆ ครับ รอจนฝนว่าสิฝนสิเซาตก เบิ่งทรง เอาไปเอามาแฮงกว่าเก่าครับ ต้องรอฝนเซาตก นั่งรอนอนรอจนบ่าวตาหุงข้าวแล้วครับ ตอนนี้เริ่มตกแฮงกว่าเก่าครับ ว่าสิพาบ่าวตาไปใส่หนู จั่งใดน้อ พอสิได้ใส่ ใส่บ่น้อหนูนี่น้อ พอได้มาคั่วกิน บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด ฝนก็ตกแฮง มันก็ต้องรอจนกว่าฝนสิเซาตกอะครับ ต้องรอเบิ่งว่ามันเป็นอากาศจั่งใด ฝนสิเซาให้บ่ บ่าวตา บ่าวตาหุงข้าวแล้วยังบ่าวตา
แล้ว แล้ว
ตอนนี้บ่าวตาเพิ่นก็หุงข้าว เพิ่นว่าเพิ่นหุงแล้วแล้ว แต่ฝนมันตก เริ่มตกแฮงเก่าเลยบ่ทันได้ออกไปครับ บ่ทันได้ออกไปเบิ่งฮอย เบิ่งฮอยหนูว่าหนูมันอยู่หม่องใด ก็เลยว่าต้องลงความเห็นกันไปแล้วว่าสิให้ฝนเซาตกก่อน จั่งสิได้ออกไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ครับ ตอนนี้ฝนซาแล้วครับ อีกจักหน่อยก็ว่าสิพาบ่าวตาออกไปใส่หนู ต้องรอให้มันเอื้อนดีๆ ก่อนครับ พาบ่าวตากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันออกไปเดินย่างเบิ่งป่าเบิ่งฮอยหนูฮอย ว่ามันอยู่จั่งใด ว่า บ่าวตากินแตงเขาได้นี่ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันครับ เดี๋ยวสิพาบ่าวตาออกไปใส่หนูแล้วครับ ตอนนี้ก็ อยู่เดินเข้าป่าแล้วครับ มากับบ่าวตาครับบ่าวตาคุยเสียครับ
สวัสดีครับ
พาบ่าวตามาหาหนูครับ มาใส่หนู บ่าวตาได้หยังมาแน่น
โอ้ได้หลายอยู่ครับ เขาเอิ้นหยังนี่
ครับ
ครับแล้วก็ ลูกอิหยังนี่
บ่าวตาได้เหยื่อหยังมาแน่น
อันนี้มะเขือเทศครับ สองหน่วย แล้วก็ ผลไม้ปลานี่ เก็บมาจากทางพูน แล้วก็สต็อป ก็ไปตัด
เอาตอนนี้ครับสิให้บ่าวตาใส่ให้เบิ่งกันครับ
โอ้ย
หลังนี้ใส่เหยื่อหยังบ่าวตา
ใส่ครับใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เจอแล้วเจอแล้วนี่มองนี่นี่ทางมันแล่นนี่ ใส่ดูจักหน่อย
ใส่บ่าวตา
ตามมาตามมา
ให้มันเป็นบอกอย่างไรบ่าวตา
โอ้นี่มันแล่นตามต้นไม้นี่แหละ
คือบ่ใส่บ่งเหงามันละบ่าวตาบอกมันเปลี่ยน แถวนั้น ย่างอ้อมเขาไปใส่ก็ได้ไปย่างอ้อมไปทางพุ่น ครับตอนนี้เราบ่าวตาย่างอ้อมมา ใส่หม่องมันนี่ครับ นี่หม่องนี้ครับ ตรงนี้นี่เป็นแปลนนี่กวาดกวาดจังหน่อย
มัดเชือกไว้นำครับพี่น้อง
ครับตอนนี้บ่าวตาเพิ่นพอหมองอีกหมองใหม่แล้วครับ ใส่เหยื่อหยังหลังนี่บ่าวตา
นี่ผลไม้ปลาครับ โอ้ยใส่ยากนะ
มันหอมมันบ่บ่าวตา
หอมหอมหอมมันคือสิถึกดี โอ้ย
ข้าที่ขัวเนาะบ่าวตาเนาะ
ใส่ยากใส่ยาก ใส่มันนี่เลยทางมันขึ้นนี่
คือบ่ล่ะบ่ตะ
โอ้ยถ้าเบิ้งตอนแรก โอ้ยยามันดีดด้วย
มัดเสือกไว้มันเด้อเด้อ
มัดเชือก ยามันรุด โอ้ยอย่าดีดเด้อ มัดเชือกมัดเชือก อีกหนึ่งหลัง มองได้
One, two, three, come on!
บ่แม่น
Come on, come on.
เขาไม่ล้มวง นั่นน่ะยังอีกอันหนึ่ง นั่นน่ะจับ
Come on, come on.
หลังสุดท้ายมันบ่นี่
แมนครับ
เอาหน่วยอื่นหน่วยอื่นใส่
หอม ตรงนี้เลยครับ โอ้ยอยู่บ่เนาะบ่อยู่อีก บ่อยู่ หนัก โอ้ยคือบ่อยู่
ใส่เข้าไปเลย
มันหนัก
เราได้ใส่ก็ได้
บ่ได้ดอกอันนี้ หนัก โอ้หนีบมือ
ครับสรุปใส่ว่าบ่ตะใส่ได้สามหลังครับ เดี๋ยว มารอดูตอนเย็นครับสิมายามเบิ่งตอนเย็นว่าสิได้หยังแหน่ ตอนนี้ก็ได้ช่วงเวลาเย็นๆครับ พาบ่ตามายามหนู เอาบ่ตาย่างเกยไปใส่มานี่นี่หลังนี่ เพิ่งหลังแรก
โอ้ลังแรกบ่ถูกเลยครับ
บ่ถึกเลยบ่ถึกเลย
โอ้ย
ไปเบิ่งหลังต่อไปอยู่ทางใด
โน่นโน่นอยู่บ้องโน่นบ้องโน่น
ให้เบิ่งว่าตามีห้อยกินบ่
โอ้ย ผมมีเลย
ไปอยู่หม้องใด
เห็นบ่
ไปหลังต่อไปอยู่ทางใด ไปบ่ตานำทางบ่ตา ไหน เอาย่างกายไปใส่บ่ตา
โอ้นี่ลังสาม
ยังอยู่คือเก่าครับยังอยู่คือเก่าครับ
โอ้ยบ่มานบ่มานเลย
มื้อนี้ บ่หมานเลยครับ ผมกับบ่าวตากะฝากกดติดตามช่อง บ่าวชาโด้ Channel นำเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
One, two, three, come on!